วันนี้นำมาซึ่งสองประโยคที่เราได้ยินประโยคแรกคือลาออกอีกประโยคคือจำเป็นต้องกลืนเลือด
นี่คือการจัดตั้งรัฐบาลที่มีฝ่ายเสรีประชาธิปไตยที่ก้าวหน้านั่นก็คือ เพื่อไทยเป็นแกนนำและ มีขั้วรัฐบาลที่มาจากพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมมาเป็นส่วนผสม สลายขั้วสลายสีสลายสงครามและเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ
ใครจะเรียกรัฐบาลชุดนี้ว่ารัฐบาลอะไรแล้วแต่
ครับ
แต่ต้องบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ
อืม
และวันนี้ก็ครบ สิบเอ็ด พรรคหลังจากที่วันแรกศาลตั้งต้นก็คือ เจ็ด สิงหาคม
ครับ
ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
อืม
สองหนึ่งสอง แล้วก็มีการแถลงมาเรื่อยๆวันที่ เจ็ด วันที่ เก้า วันที่ สิบเอ็ด หรือวันที่ สิบ อะไรแล้วแต่เนี่ย
ครับ
วันนี้ ยี่สิบเอ็ด เดดไลน์สุดท้ายก่อนที่จะโหวตพรุ่งนี้
อืม
อีกสองพรรคลุง
สัญญาณจับสัญญาณจากแถลงการชัดๆคือจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำ
ครับ ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
อืม
ถึงแม้จะมีอดีตพรรคการเมืองในรัฐบาลที่แล้วร่วมรัฐบาล
ครับ
นี่ไงแต่ทุกพรรคจะร่วมกันทำงานกับเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพ
อ๋อแน่นอนครับไปทำงานกับพรรคร่วมที่เป็นแกนนำต้องทำให้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถูกต้อง
และเป็นประโยชน์สูงสุดครับ การจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคการเมืองรวมเสียงได้เท่าไหร่นะครับพี่วี
สามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่ โอ้ยเกินกว่าครึ่งไปเยอะทีเดียว
แน่นอนครับเหตุ
ถ้าเทียบจากสส
เหตุผลความจำเป็นต้องไปฟังหัวหน้าพรรคเพื่อไทยชี้แจงถึงที่มาที่ไป
อืม
ทำไมต้องเอาสองพรรคโดยเฉพาะสองพรรคลุงเนี่ยเข้ามาร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทยครับ
พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่า ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ถึงแม้จะมีอดีตพรรคการเมืองในรัฐบาลที่ผ่านมาร่วมรัฐบาล แต่ทุกพรรคจะร่วมกันทำงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพและ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ดังเช่นที่ทุกพรรคการเมืองได้เคยร่วมงานกันมา ตั้งแต่สมัย พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทย
อ่าเป็นไงครับ
นี่ ชัดเจนครับ
นี่
และตอนนี้บทจบ Nation Insight
ครับ
ขอยืนยันครับ
อืม
ว่าไม่มีลุง มีเราไม่ได้ครับ
<laughs> นี่ไง
สุดท้ายเพื่อไทยต้องมีพรรคสองลุง
นี่ตัวแทนพรรคสองลุงคุณพีรพันธ์หัวหน้า พรรครวมไทยสร้างชาติ
มาแทน คุณประยุทธ์จันทร์โอชาที่ลาออกจากพรรคการเมืองลาออกทุกอย่างไม่เกี่ยวพันแล้ว
วางมือการเมืองไปแล้ว
อ่าต่อมาคุณสันติพร้อมพัฒน์ครับ มานี่ข้างหลังเนี่ยพี่ไผ่อยู่ข้างหลังเงินใช่ไหม
อืม
อ่า ถ้าสันติมาแสดงว่าได้รับฉันทานุมัติหรืออนุมัติจากลุงป้อมครับ
ครับ
ไม่งั้นมาร่วมแถลงไม่ได้ครับ
ครับ
นั่นเป็นการยืนยันว่ารัฐบาลสามหนึ่งสี่เสียง
ต้องมีสองพรรคลุงครับ
ต้องมีสองพรรคลุงครับ
นี่คือโครงสร้างการแถลงข่าวจับมือจัดตั้งรัฐบาลนะเจ็ด สิงหาบอกแล้วสารตั้งต้นกับภูมิใจไทย
สอง สองหนึ่งสอง
วันที่เก้าสิงหาอีกหกพรรค
รวมมาได้สองสองแปด
อ่าแล้วก็กับชาติไทยพัฒนาวันที่สิบสิงหาอีกสิบเสียง
สองสามแปด
และก็วันนี้ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
ได้มาทั้งหมดเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกก็เป็นสามหนึ่งสี่
อืม
อืมนี่คือรัฐบาล
ตอนนี้สามหนึ่งสี่ ยังจำเป็นอย่างยิ่งครับถ้าโครงสร้างรัฐบาลแบบเนี้ย
อืม
ยังจำเป็นที่จะต้องหาเสียงจากสว
ถูกต้องครับ
มาโหวตร่วมและรอบนี้ ไม่ต้องพึ่งใครแล้วตอนนี้ได้ข่าวข้อมูลลึกลับข้างในเนี่ย นะครับ
ครับ
พลเอกสอ
สอเนี่ย
นามสกุลสอด้วย
สอนี่สอสอไหม ต้องบอกสอสอแต่ว่าสอ
สวสว
ไม่สอสอชื่อย่อสอสอ สอตัวแรกนี่สอเสือแต่สอตัวหลังนี่สอสอคอสาราเหรอ เป็นยังไงฮะ
เป็นคนไปรวบรวมเขาบอกว่าตอนนี้เกินร้อยแล้ว
ครับ
เกินร้อยครับ
โอ้
ฝั่งที่เป็นสวฝั่งที่แบบประเภทแบบว่า hardcore ยังทำหน้าที่ของเขาอย่างมีประสิทธิภาพครับ เขาบอกว่าถ้าฝนตกไม่ทั่วฟ้าเมื่อไหร่นะมันมีปัญหาแน่ๆถ้ากล้วยไม่กระจายไปให้ต่อเนื่องมันมีปัญหาแน่ๆเออ
พรุ่งนี้คอยดูแล้วกัน อาจจะใครเหยียบกล้วยลื่นก็ได้นะครับความหมายของรัฐบาลเฉพาะกิจเราบอกแล้วรัฐบาลเฉพาะกิจรัฐบาลนี้นะฮะ
มีภารกิจคือ
รวมตัวเพื่อภารกิจบางอย่าง ต้องจำแบบนี้ครับเหมือนเหมือนพรรคการเมืองเฉพาะกิจอะไร
เออ
เพื่อผู้นำเพื่อใครบางคนเขาเรียกพรรคการเมืองเฉพาะกิจเพื่อดันใครสู่อำนาจ
ครับ
รัฐบาลเฉพาะกิจเหมือนกันต้องรวมตัวเพื่อภารกิจบางอย่าง
อืม อ่ะภารกิจบางอย่างคือ
ภารกิจแรก ภารกิจแรกของรัฐบาลเฉพาะกิจสลัดก้าวไกลสกัดก้าวไกลสกัดก้าวไกลไม่ให้เป็นรัฐบาล สำเร็จไหมฮะ
ตอนนี้สำเร็จแล้วครับ <laughs> การศึกการต่อสู้กันระหว่างขั้วแปรเปลี่ยนเป็นการต่อสู้กันระหว่างสงครามของวัยครับ นั่นคือวัยหนึ่งกับวัยอีกวัยหนึ่งครับ
ครับ
ที่ก็มีก้าวไกลเป็นแกนนำ
อันที่สองภารกิจคุณทักษิณกลับบ้าน
เฉพาะกิจครับ
เฉพาะกิจครับ
อย่าบอกว่าคนละเรื่องเดียวกันมันเรื่องเดียวกันครับ
เฉพาะกิจ อันที่สาม
อืม
ภารกิจโครงสร้างอำนาจเก่ายังสามารถดำรงอยู่
เห็นไหมล่ะ
โอ้โหสามภารกิจนี้แหละฮะ
เป็นภารกิจสำคัญที่ต้องเป็นเสาค้ำยันกับอำนาจเก่าให้สามารถ
ครับ
ดำรงอยู่ได้โดยไม่สั่นคลอนหรือว่าคลอนแคลนหรือมีใครไปทำลายเสาค้ำยันบ้านหลังนี้ครับ
นี่คือความหมายของรัฐบาลเฉพาะกิจแต่คุณภูมิธรรมเนี่ยพยายามบอกว่าการสลายขั้วข้ามขั้วผสมพันธุ์ข้ามขั้วแล้วแต่เนี่ยนี่คือภารกิจที่ต้องจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ
อ่า อ่า
พูดตลอดนู่นตั้งแต่เก้าสิงหานู่น
เพื่อที่จะแก้ปัญหาของประเทศไม่ใช่การเปลี่ยนขั้วแต่เป็นการสลายขั้วทั้งหมดแน่นอนครับมาอยู่บ้านเดียวกัน
ครับ ครับ
อยู่ในที่ประชุมเดียวกันทำงานร่วมกันมันต้องทำงานไปในทางเดียวกันครับเพื่อ
ครับ
ภารกิจสำคัญที่สุดที่พี่วีอธิบายเมื่อสักครู่ครับ
ครับ
ตอนนี้รัฐบาลสลายขั้ว จะเป็นวาระแห่งชาติแล้วรอดูนะ
นี่ ครับ
การแถลงนโยบายของรัฐบาลหลังจากนี้ไปนะ น่าสนใจอย่างยิ่ง
อันนี้ในความหมายของคุณภูมิธรรม
อ่า
พยายามบอกว่าเป็นรัฐบาลพิเศษแต่เราพยายามบอกว่านี่คือรัฐบาลเฉพาะกิจอะไร <laughs> วิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตความขัดแย้งเลยจำเป็นต้องเป็นวาระของประเทศชาติในการสลายขั้วและสลายขั้วคือการรวมตัว ของพรรคการเมืองเหล่านี้นะครับทั้งสิบเอ็ดพรรค
รัฐบาลพิเศษหรือรัฐบาลเฉพาะกิจไม่ได้เกิดวิกฤตในสิ่งเหล่านี้ครับแต่มีการทำให้วิกฤตเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายให้ได้นั่นคือพันธกิจครับ
ครับ ครับครับ
<laughs> เป็นพันธกิจที่หลายคนบอกว่าอะไรการเมืองมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
Nation Insight พยายามบอกมาตั้งแต่ต้นว่าสูตรรัฐบาลที่บอกว่าฝั่งเดียวกันมารวมกันมันเป็นเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับ
และตอนนี้สูตรพิเศษมันบอกว่าต้องพึ่งสองลุง
เออนี่สองพรรคสอง
มาในนามสี่สิบกับสามสิบหก
ก็เป็นเจ็ดสิบหก
อืม
แล้วก็ต้องกลับสามหนึ่งสี่แต่รัฐบาลสามหนึ่งสี่ก็ตามแต่ให้มั่นใจได้เลยว่าพรุ่งนี้
อ่า เออ
จะมีอีกสามพรรคเล็กโหวตให้แน่นอน
เออ
โหวตให้แน่นอนเพราะฉะนั้นสารตั้งต้นเนี่ยพรุ่งนี้ให้จำไว้เลยครับสามหนึ่งเจ็ดน่าจะเห็น
ใช่ สามพรรคเล็กเขาบอกว่าทุกเขารวมกันอยู่ตอนนี้ บอกว่ามันจะมีคนของเขาอยู่ประมาณสักหกเจ็ดคนนะครับซ่อนอยู่ในมุมมืดหลืบต่างๆเนี่ย <laughs> พร้อมที่จะโหวตให้รัฐบาลเพื่อไทยครับ
พี่โอคิดว่าสองเสียงในไทยสร้างไทยจะโหวตให้ไหม
เอ่อ
น่าลุ้นกันนะ
ในไทยสร้างไทยคุณรอดู
ไทยสร้างไทยมีทั้งหมดหกนะหกหกใช่ไหม
อ่า ครับ
อย่างน้อยสองเสียงได้ลุ้นนะ
พรรคเล็กสามเสียงที่ไปก่อนหน้านี้ไปยื่นเจตจำนงกับพรรคเพื่อไทย
อ่า เมื่อตั้งแต่ตั้งแต่วันเสาร์วันเสาร์แล้วใช่ไหม
อ่า เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อย่าดูที่เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคนเดียว
ครับ
ให้ดูด็อกเตอร์ที่ขึ้นชื่อว่าวศินด้วย
เออ
เออ
เดี๋ยวก็ไปดูโครงสร้างว่าใครจะเป็นรัฐมนตรี
อ่า
เพราะฉะนั้นฝ่ายรัฐบาลตอนนี้เรายึดสามหนึ่งสี่ก่อนนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็จะหนึ่ง หนึ่งแปดสี่
เหลือใครเนี่ย
ก็คือความหมายก็คือว่าตอนนี้ สภาผู้แทนเนี่ยหายไปสอง
อ่า
คุณพิธาถูกพักการทำหน้าที่แล้วก็ระยองรอลุ้นแต่ว่าถ้าตรงตรงนี้คือก้าวไกลยังมีลุ้นอ่ะ
อ่า ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นพรรคฝ่ายค้านจะเป็นหนึ่งแปดสี่วันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ย
ผมผมบอกว่าตอนนี้ตัวเลขพี่วีหนึ่งสี่เก้าสองห้าหก
หกครับ
หนึ่งผมว่าสามเนี่ยหายมาอยู่นี่ครับ
ก็ใช่มึงบอกแล้วไงคือสามเนี่ยเราคิดฝั่งนี้ก่อนแต่วันโหวตเนี่ยผมว่าอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
แต่ว่าประชาธิปัตย์วันนี้มีมติแล้วงดออก
<laughs> ว่างดออกเสียง
งดออกเสียง แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าเนี่ยต้องรอมติพรุ่งนี้เช้า
เนบ ประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเป็นพรรคการเมืองที่อาศัยมติพรรคเป็นตัวเกมเดินครับเขามีมติกันยังไงเขาไม่ค่อยเปรี้ยวกันหรอกครับ
เออ
ถ้าใครเปรี้ยวนู่นคุณอภิสิทธิ์จำได้ไหมพอปึ้งเสร็จออกเลย
เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์หกเสียงไทยสร้างไทยหกเนี่ยสองเนี่ยบอกแล้วมีลุ้นอาจจะไปโหวตฝั่งนู้น
เออ
สามเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามเนี่ยไปโหวต
เออ ปวดนี่
เป็นเป็นธรรมเนี่ยอยู่กับก้าวไกล
อยู่ก้าวไกลอ่า
แค่นี้แหละฮะ เพราะฉะนั้น
นี่คือ ซีกพรรคฝ่ายค้านและซีกรัฐบาล
สามเจ็ดห้าเกินกึ่งหนึ่งพี่โอก็ต้องการเสียงอีกประมาณห้าสิบเก้านะกรณีที่อาจารย์วันนอร์เนี่ยงดออกเสียงงดออกเสียงแน่นอนครับประธานสภางดออกเสียงเพราะฉะนั้นต้องการเสียงในโครงสร้างนี้ต้องการเสียงห้าสิบเก้าเสียงเท่านั้นเอง
อืม ครับ ห้าสิบห้าสิบเก้าสบายผมเชื่อพลเอกสส อ่าเพราะตอนนี้
<laughs> ชื่ออะไรนะ
พูดง่ายๆแก่นแกนในสายของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
คนที่กำกับดูแลในกลุ่มของสวเนี่ยชัดเจนที่สุดไม่พ้น เพื่อนซีคนนี้
เหรอสอสอเหรอสอสอเสือแล้วก็สอคอสาลา
อืม <laughs> นี่แหละ คราวนี้มาดูกันว่า
คำถามคนชอบถาม
เออเศรษฐาจะม้วนเดียวจบหรือไม่
หรือ หรือม้วนเดียวจอด
เออเออ
ตอนนี้วันนี้ต้องบอกว่าโอ้น้ำหนักมาทางม้วนเดียวจบนะถ้าดูจากกระแสสวเนี่ย
เหตุมันมีเหตุของมันครับเราพยายามบอกว่าก่อนหน้านี้ต้องมั่นใจพอ
ครับ
และตอนนี้มั่นใจได้พอแล้วครับว่าสามหนึ่งสี่บวกสามเป็นสามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งสี่บวกพรรคเล็กสาม
อ่า
อาจารย์มนอน่าจะงดออกเสียงเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เสียงอีกห้าสิบเก้าเสียง
งดออกเสียง
เพื่อได้สามเจ็ดห้าซึ่งเครือข่ายเครือข่ายสว
นี่ อืม
ของทั้งแบบพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ย เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วสบาย
พี่พี่วีพอมันโครงสร้างมาเป็นแบบนี้แค่ห้าสิบเก้านะ
ครับ
คนที่ไปตุนสวอยู่ในมือเพื่ออำนาจต่อรองไว้ก่อนหน้านี้
อืม
สามหวี สามหวี
สามหวีเลย
อำนาจการต่อรองลดลงทันทีในวันนี้เพราะมันมีกลุ่มที่เป็นพลังมาจาก อดีตอนุรักษ์นิยมเก่าที่มันหนุนให้เกินร้อยนี่แหละ
ครับ
ตอนนี้มาดูว่าสวโหวตไม่โหวตและกลุ่มไหนจะโหวตกลุ่มไหนไม่โหวตครับ
ไอ้นี้ต้องบอกว่าต้องบอกว่ากระแสของฝั่งสายพลเอกประวิตรเนี่ยนะ
อืม ครับ
ลุงป้อมเนี่ยคือช่วงยังไม่แถลง
อืม
ยังไม่แถลงพรรคร่วมนะ
ครับ
ยังมีเคลื่อนไหวล็อบบี้ไม่ให้โหวตคุณเศรษฐาเลย
พี่วีเอาเอางี้แล้วกัน
ช่วงเช้าช่วงเช้า ครับ
ไม่ต้องแบบ รูดซิปกันแล้ว
เออ
เมื่อวันอาทิตย์
ครับ
ช่วงตั้งแต่สี่โมงห้าโมงที่ป่าลอยต่อตรึงหมดขึงกันหมดทุกคนตัวใหญ่ทั้งนั้น
ขึงเพื่อ
แต่ลุงป้อมนิ่งครับ นิ่งครับ
ครับ
มาคลายตัวเอาวันนี้ที่มีการประชุมครับ
วันจันทร์เนี่ยนะ ครับ
ที่ปล่อยให้คุณสันติพร้อมพัฒน์ มา ร่วม
ผู้กองด้วยผู้กอง
แถลง
มาประชุมด้วย
ร่วมกับผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
อืมเพราะฉะนั้นสวสายลุงป้อมไม่น่ามีปัญหาแล้วเห็นจากการแถลงจัดสรรโควต้าพรรคเนี่ยของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ผมว่าคำสั่งนิ่งยังอยู่ครับเพราะส่วนใหญ่ของลุงป้อมสาย
นิ่งแล้ว
hardcore หลายคน
เออนะ
ต้องยืนเจตจำนงตัวเองไว้
ต้องดูต้องดูหลายคนหลายคน
อ่า แต่
บิ๊กกอ เพื่อนลุงป้อมเนี่ย <laughs> ยัง ยังล็อบบี้สวให้หนุนคุณเศรษฐา
เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องพูดว่าใคร
อ่า
สวกลุ่มของเพื่อนพลเอกประยุทธ์
นี่เมื่อ เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วสส
อืม
ชื่อย่อสสเนี่ย
บอกให้หนุน เศรษฐาครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง
โหวตผ่านรอบนี้ก็เพราะตรงนี้แหละครับ
ครับ
ต่อมา
เสอ
เสอกับสวกลุ่มบ้านใหญ่พร้อมใจกันทำตามนี้แล้วเขาคุยกันจบแล้วครับ
เออ โอ้
วันนี้
จบเลยนะ
จบเลยเกมนี้
เสอนี้อายุประมาณเท่าไหร่ได้
<laughs> อายุรุ่นพี่เวียแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ถึงอายุเยอะกว่าผมเยอะเสอเนี่ย
เดิมทีมีคนบอกว่าประเมินว่าสถานการณ์ถ้าตึงกันขนาดนี้มันจะไปไม่ได้ คุณจตุพรพรหมพันธ์พยายามจะบอกว่าแนวทางถ้าคุยกันไม่ลงตัวเศรษฐาถูกสอยกลางเวทีจากคุณสมบัติ
คนนี้แหละ
ซึ่งแสนสิริพยายามอธิบายและตัวคุณเศรษฐาก็พยายามอธิบาย
ครับ
สุดท้ายมันจะนำไปสู่ประเด็นว่าเศรษฐาจะถอนตัว
อืม
แล้วจะเป็นอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแต่ตอนนี้
โอ้
ลึกลับออกมา
ครับ
จากฝั่งเพื่อไทยไม่ใช่แบบนั้นครับ
และแน่นอน
หนุนเศรษฐาเพราะ
ครับ
คุณทักษิณจะกลับบ้านจะให้คนครอบครัวเป็นนายกโอ้โหแรงกระแทกอุ๊งอิ๊งรับไม่ไหวแน่นอน
อยากให้โฟกัสที่เศรษฐา
อืม
ทันทีเลยก็รู้ไง
อืม
อย่าเพิ่งโฟกัสอิง
เออ
พวกเราทำเต็มที่เสนอชื่อเศรษฐาและหวังว่าจะสำเร็จและตั้งรัฐบาลให้กับประชาชนนี่
อ่านนัยยะของอุ๊งอิ๊ง
ครับ
ก็บอกได้เรื่องเดียวครับ ให้โฟกัสที่เศรษฐาแต่ไม่ปิดกั้นอุ๊งอิ๊งครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าฟังเสียงสวผ่านครับ
ครับ
แต่ผ่านแล้วเศรษฐาจะช้ำหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการทำงานเพราะมันเป็นประเด็นที่เป็นปัญหามากที่สุดคือเรื่องอะไรเรื่องภาวะเศรษฐกิจครับ
เออแน่นอนครับคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องแบบยอมกลืนเลือดมากกรณีของพรรคสองลุงเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยสูญเสียต้นต้นทุนทางการเมืองนะ
อืม ถูกพี่วี
ฐานแฟนคลับอุ๊งอิ๊งแปรเปลี่ยน
แปลเปลี่ยนครับ
นะการต่อรองเจรจาเก้าอี้หนักทั้งจากภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
โอ้ นี่ประเด็นนี้นะพี่วีในการต่อรองนะ
ครับ
ผมบอกง่ายเงื่อนไขสี่เก้าอี้ของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยแข่งโป๊ก
เออ
เงื่อนไขสองเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการ
ครับ
ของพลังประชารัฐแข็งปัก
เออ
เงื่อนไขสองเก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการของรวมไทยสร้างชาติปึ๊ก
เออ
คนในเพื่อไทยจำเป็นต้องยอมเจ็บปวดครับ
แน่นอนครับนอกจากคนเพื่อไทยยอมเจ็บปวดแล้วต้องเอากระทรวงหลักๆยกให้กับพรรคร่วมแล้วเนี่ยคนอย่างคุณเศรษฐา
อืม
แคนดิเดตนายกที่จะโหวตพรุ่งนี้ ถึงขั้นออกมาพูดออกมาแถลงต่อคนของพรรคเพื่อไทยต่อสื่อมวลชนวันนี้ว่า จำเป็นต้องกลืนเลือดครับ
ขอใช้โอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกท่าน ในที่นี้ด้วยใจจริงครับ สิ่งที่เราพูดไประหว่างการเลือกตั้ง ชัดเจนครับคำพูดเป็นนาย คุณแพทองธารได้พูดไปเมื่อวานนี้ หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ที่เราต้องจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย โดยเร็วที่สุด เรื่องการใช้วาทกรรมเรื่องการใช้ สังคมโซเชียล ในการด้อยค่าพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวผมเองก็เจ็บ เจ็บพอกับพวกท่านทุกคน แต่เราอยู่ในสังคมของความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
เห็นยังพี่โอกลืนเลือดเจ็บ
นี่
แต่ต้องเดินหน้าจะตั้งรัฐบาลเป็นความจำเป็นเป็นคณิตศาสตร์ทางด้านการเมือง
มีเหตุมีผลไหม
ครับ
ประชาชนจะเป็นคนตอบคำถามแต่บอกได้เลยครับ
ครับ
การจัดตั้งรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำและเศรษฐาทวีสินเป็นแกนนำนั้น มีต้นทุน มากๆครับ
ครับ
และความนิยมในส่วนของเพื่อไทยหดหายไปเยอะ
ครับ
สิ่งที่จะคืนทุนกลับมาให้ได้นั่นคือผลงานภายใต้การบริหารจัดการของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินถ้าพรุ่งนี้โหวตผ่านครับ
คือต้องบอกว่าต้นทุนหายไป
ครับ
ส่วนจะตีตื้นคืนกลับมาเนี่ย
ตอนนั้น
ต้องมารอตอนบริหารประเทศค่อยมาว่าอีกทีอีกคนหนึ่งนอกจากเจ็บปวดแล้วเนี่ย
ถูก อันนี้คนนี้จะเจ็บปวดมากๆเพราะที่ผ่านมารับบทในสองสถานะ
ครับ
สถานะหนึ่งคือหัวหน้าพรรค เพื่อไทยครับนำพับลงสู้ศึก ไม่ว่าจะลงแรงลงแรงแค่ไหนไม่ว่าใครจะด้อยค่ายังไงแต่ขาดเขาไม่ได้ เขาคือชลน่านสีแก้วครับอีกหมวกหนึ่งพี่วีหัวหน้าทีมในการเจรจากับพรรคร่วมตั้งร่วมรัฐบาลตั้งแต่ก้าวไกลแปรเปลี่ยนไปจนถูกสกรัมและนำมาซึ่งฝั่งอนุรักษ์นิยม
และแน่นอนครับเมื่อวันนี้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ